ไบเดนลงนามจำกัดการลงทุนในจีน จีนเข้าสู่ภาวะเงินฝืด หุ้นชิปร่วงยกแผง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พบกับผม เต้วัศวัฒน์บวรสารีประไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยเช่นเคยนะครับผม สำหรับภาพรวมตลาดหุ้นเมื่อคืนนะครับ ฝั่งของสหรัฐนี่ก็ปิด ย่ออีกแล้วนะฮะ ฝั่ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ปิดลบลงมา ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวโจนส์ปิดลบ ศูนย์จุดห้าสี่ นะครับ ส่วน NASDAQ เนี่ย ลบเยอะกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับ ลบลงมา หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ฝั่งของตัวยุโรปบวกส่วนขึ้นมาได้นะครับ ยุโรป Stoxx หกร้อย บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝรั่งเศส ซี ซี สี่สิบ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับ ฝั่งของ ดัค เยอรมนีบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับ ข้ามมาเอเชียบ้างนะฮะ บ้าน ญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นเนี่ยนี่ที่สองสองห้าติดลบ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะฮะ ตัวจีน A share ติดลบไป ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับ ตัวห่างเส็งฮ่องกงปิดบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ อินเดียปิดบวก ศูนย์จุดสองสาม หุ้นไทยเมื่อวานปิดบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวอินโดเมื่อวานแฟลตๆหน่อยนะครับ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวียดนามติดลบ ศูนย์จุดหกสี่ นะฮะ ทองคำเมื่อวานยังร่วงต่อเนื่องนะครับ ลบลงมา ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ปิดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ส่วนน้ำมันดิบเมื่อวาน ขึ้นต่อเนื่องนะฮะ ขึ้นมา หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ไปปิดอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดสองสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ เมื่อวานก็ตัวของ สินค้าคงคลังน้ำมันดิบเนี่ยปรับตัวขึ้นเยอะกว่าคาดนะครับ ก็น้ำมันก็เลยบวกขึ้นมานะฮะ ส่วนฝั่งบอนด์สหรัฐนะครับ ตัว สอง ปีบวกขึ้นมา หกจุดเจ็ด basis point นะครับ ไปปิดอยู่ที่ สี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัว สิบ ปีเนี่ยเมื่อวานมีการ ประมูล ตัวพันธบัตร สิบ ปีของสหรัฐเหมือนกัน แต่ว่า demand เข้ามาเยอะกว่าคาดนะครับ ทำให้สุดท้าย bond yield ตัว สิบ ปีร่วงลงมานะครับ ลงลบลงมา ศูนย์จุดห้า basis point นะครับ ไปปิดอยู่ที่ สี่จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ อย่างที่เล่าไปครับ เมื่อวานเงินเฟ้อจีนเรียบร้อยครับ Official และเข้าสู่ภาวะเงินฝืดอย่างเป็นทางการนะครับ ซี พี ไอ ของจีน year on year เดือนกรกฎาคมนะครับ ติดลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าลบน้อยกว่าคาดนะครับ คาดการณ์ว่าจะติดลบ ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นการเข้าสู่ภาวะเงินฝืดอย่างเป็นทางการแล้วเพราะเดือนก่อนยังอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับเดือนนี้ติดลบเรียบร้อยถ้าไม่ดูมันออนมันยังพอเป็นข่าวบวกได้บ้างเหมือนกันนะครับเพราะว่าคาดการณ์ว่าจะหดตัว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ออกมาขยายตัว ศูนย์จุดสอง นะครับก็เริ่มเห็นเออน่าจะกลับมามาในโทนที่ดีขึ้นนะในเดือนหน้านะครับก็ก็เป็นโมเมนตัมที่ มีแย่บ้างมีดีบ้างปนๆกันอยู่นะครับส่วนเงินเฟ้อในฝั่งผู้ผลิตนะครับ พี พี ไอ year on year เนี่ยของจีนออกมาติดลบถึง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลบเยอะกว่าคาดที่ สี่จุดหนึ่ง ด้วยนะครับอันนี้สะท้อนว่า ตัวของสินค้าส่งออกของจีนเนี่ยไม่ค่อยมีดีมานด์นะทำให้ขายไม่ค่อยได้นะครับค่าการผลิตก็ค่อนข้างแย่อยู่นะครับผม อ่ะส่วนเหตุผลที่เมื่อวานฝั่งของ NASDAQ เนี่ย มันร่วงเยอะกว่าชาวบ้านเขานะฮะมันมาจาก ตัวของบริษัท Daiwa Capital นะครับมีการ downgrade อันดับ ของผู้ผลิตชิปลงนะฮะจาก outperform เป็น buy เหลือแค่ซื้อนะครับก็อ้างเหตุผลนะครับว่ามีปัญหาหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของ demand ที่อ่อนแอในฝั่งของตัวจีนนะครับแล้วก็สินค้าคงคลังที่ยังอยู่ในระดับสูงนะครับผมก็ทำให้หุ้น ชิปทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Nvidia Broadcom Qualcomm เนี่ยร่วงกันหมดเลยนะครับก็กดดันหุ้น tech แหละแล้วก็จริงๆแล้วหุ้น tech ตัวใหญ่อย่างตัว NASDAQ ในใน NASDAQ นะอย่าง Apple Microsoft และ Alphabet รวมถึง Meta เนี่ยก็ติดลบด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าวันนี้ฮะจะมีการประกาศตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับแม้ว่ามีแนวโน้มที่จะออกมาเป็นขาลงต่อเนื่องนะครับแต่ต้องระวังตัวของ headline inflation ไว้หน่อยเพราะว่า headline เนี่ยมันเป็นเงินเฟ้อที่รวมราคาอาหารกับพลังงานนะครับซึ่งน้ำมันอ่ะมันขึ้นจากเจ็ดสิบมาเป็นแปดสิบดังนั้น มีโอกาสที่ headline อาจจะเด้งขึ้นได้นิดหน่อยนะครับแต่ตัว core เนี่ยคิดว่าน่าจะลงต่อนะครับเพราะตลาดเองก็ขอ take profit ไว้ก่อนดีกว่ารอรอตัวเลขก่อนนะครับถ้าเลขออกมาแล้วมัน in line เนี่ยต่ำกว่าคาดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจอแรงซื้อกลับเข้ามาได้เหมือนกันไม่ว่าจะตัวชิปหรือตัว tech ขนาดใหญ่ นะครับก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแหละหุ้นมันขึ้นมาเยอะ มันก็เป็นการ take profit ในระดับที่ปกติอยู่นะครับเป็นเรื่องที่ปกติแหละขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ก็ take profit บ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ สำหรับ ข่าวแรกก่อนครับเมื่อวานเนี่ยเพิ่งกล่าวไปว่ามีโอกาสที่คำสั่งจะออกมานะครับปรากฏว่าวันนี้ออกมาแล้วนะครับก็ไบเดนลงนามมาเรียบร้อยนะครับ จำกัดการลงทุนในบริษัทจีนนะครับก็เป็นความพยายามจำกัดของของอเมริกาที่จะจำกัดไม่ให้จีนพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารและการเฝ้าระวัง นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆยังไม่ค่อยยังไม่ได้ปล่อยออกมานะครับเดี๋ยวต้องไปดูกันต่อว่ารายละเอียดจะมีอะไรบ้างแต่ว่าคำสั่งนี้จะควบคุมการลงทุนของสหรัฐในบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ของจีนควอนตัมคอมพิวเตอร์ของจีนแล้วก็ เอ ไอ ของจีนบางแห่งนะครับแต่ว่าขอบเขตอย่างที่เล่าไปเมื่อวานว่ามันจะค่อนข้าง แคบนะครับแล้วก็จะไม่มีผลย้อนหลังด้วยนะครับรวมถึงจะไม่รวมภาคส่วนต่างๆเช่น Biotech นะครับก็จะค่อนข้างรอดแหละแล้วก็อาจจะ ยกเว้นคำสั่งการลงทุนแบบ passive ก็คืออะไรครับคือการลงทุนผ่านตัวหุ้นนะครับ ไอ พี โอ กองทุนรวมแล้วก็ อี ที เอฟ นะครับพวกนี้จะไม่ไม่โดนด้วยนะครับดังนั้นจริงๆแล้วคือมันก็เหมือนการสั่งห้ามลงทุนตรงนั่นแหละก็คือห้ามบริษัทอเมริกาไปซื้อบริษัทจีนหรือไปให้เงินอุดหนุนกับบริษัทจีนโดยตรงมากกว่าคงไม่ได้เกี่ยวกับนักลงทุนอย่างพวกเรานะครับก็ค่อนข้างรอดไปไปได้ดีทางคำสั่งไม่ได้มีอะไรรุนแรงมากมายนะครับส่วนจีนเองก็ออกมาตอบโต้เหมือนกันก็ออกมาบอกว่าค่อนข้างผิดหวังมากกับการตัดสินใจของสหรัฐนะครับเองก็ เรื่องที่ต้องดูกันต่อคือจีนเองจะต้องมีการเร่งพัฒนาไอ้สามหมวดนี้คือตัว Semiconductor Quantum แล้วก็ เอ ไอ ของตัวเองซึ่งตัวที่ได้ประโยชน์จะเป็นฝั่งของตัว A share ที่เป็น Tech Hardware นะครับก็จะไปตกอยู่ในกองของเราที่เป็นตัวของ Star Tech นะครับน่าจะได้ประโยชน์ ตรงนั้นมากกว่านะครับถ้ายังไม่มีก็ไปเก็บกันได้นะครับตัว Star Tech แต่ว่าตัวที่เป็น H share หรือ Big Tech เนี่ยอาจจะกระทบได้เหมือนกันเพราะว่า พวกจีนเองไม่ค่อย support ครับจีนจะ support พวก tech กลาง tech เล็กมากกว่านะครับผม ส่วนข่าวที่สองครับเมื่อกี้เล่าไปแล้วนะครับตัวจีนเข้าสู่ภาวะเงินฝืดนะครับข่าวดีก็อย่างที่เล่าไปแหละตัว month on month ออกมาเป็นบวกนะครับก็คิดว่าคงจะค่อยๆดีขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็ข่าวบวกอีกอันนึงก็คือ สินค้าจีนนะ demand จีนลดลงก็จริงไอตัว พี พี ไอ ลดลงก็จริงก็น่าจะเป็นข่าวดีต่อที่อื่นนะครับไม่ใช่ที่จีนนะที่อื่นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจีนจำเป็นต้องลดราคาขายสินค้านะครับเพราะว่าขายไม่ค่อยออกอย่าง demand ไม่ค่อยมาพอจีนลดราคาปุ๊บอย่างที่เรารู้กันคือจีนส่งออกสินค้าไปให้ที่ทั่วโลกดังนั้นเงินเฟ้อของที่อื่นๆทั่วโลกเนี่ยก็จะค่อยๆเบาลงเรื่อยๆนะครับก็เป็นอันนึงที่เงินเฟ้อที่อื่นเบาลงพวกธนาคารกลางเฟด บี โอ อี อี ซี บี ก็จะไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับเงินเฟ้อก็ลงต่อก็เป็นผลดีที่จะกระทบที่อื่นมากกว่าที่แต่ที่จีนเนี่ยเป็นปัจจัยเร่งด่วนนะครับที่ทางแบงก์ชาติรวมถึงตัวของรัฐบาลต้องออกมากระตุ้นให้ผู้บริโภคกลับมาซื้อของให้ได้นะครับก็ก็ดีที่อื่นจีนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ไปติดตามกันต่อนะครับแพ็กเกจออกมาแล้วบางส่วนนะครับตัวจีนก็เดี๋ยวดูกันต่อว่าจะมี อะไรออกมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับจีนเรายังแนะนำให้เป็น buy accumulate อยู่นะครับก็สามารถซื้อได้ตัว A share เป็นหลักนะครับ พี อี ค่อนข้างถูกแล้วก็ earning growth ยังอยู่ในระดับสองหลักอยู่นะครับผม ส่วน ข่าวสุดท้ายนะครับสำหรับข่าวนี้บ้านเราอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ราคาข้าวครับพุ่งสูงสุดในรอบเกือบสิบห้าปีแล้วนะครับก็หลักๆเองเนี่ย กังวลว่าอุปทานมันจะหายไปนะครับเพราะว่าอะไรฮะ อันดับแรกเลยครับจีนมีการสั่งห้ามส่งออกข้าวบางส่วน นะครับรวมถึง เรากำลังจะเจอกับภัยแล้งนะครับเราจะเจอเอลนีโญปลายปีนี้ด้วยทำให้สุดท้ายไอ้ตัวปริมาณข้าวที่จะขายได้จะมีค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆนะครับก็ถ้าไปดูเนี่ยจากรูปครับเป็นดัชนีราคาข้าวนะครับเป็นข้าวไทย White Rice นะครับ ก็กระโดดขึ้นมา ทำจุดสูงสุดตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับไปปิดอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง ตันนะครับเป็น ระดับราคาที่บวกขึ้นมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะครับก็ มีโอกาสนะทำให้เงินเฟ้อในเอเชียทั้งหลายเนี่ยพุ่งขึ้นได้เพราะเอเชียบริโภคข้าวเยอะนะครับก็เป็นอันหนึ่งที่แบงก์ชาติบ้านเราเองก็กังวลแหละว่า ตัวเงินเฟ้ออาจจะขึ้นได้เหมือนกันในช่วงครึ่งปีหลังจากราคาอาหาร กับพลังงานนะครับก็ อาหารเรื่องข้าวมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อาจจะเห็นราคาพวกเกษตรอื่นๆเพิ่มขึ้นได้เหมือนกันเพราะเราเจอกับภัยแล้งในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับก็ดูกันต่อครับเงินเฟ้อบ้านเรามีโอกาสเด้งขึ้นได้เหมือนกันแต่แบงก์ชาติเองก็ ขึ้นดอกเบี้ยไปรอแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ปิดช่องว่าจะไม่ขึ้นต่อนะครับผม ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับไม่ได้มีอะไรเยอะมากก็วันนี้จริงๆอย่างที่เล่าไปครับก็ต้องติดตามในแง่ของตัวเลขเงินเฟ้ออเมริกาจะออกมาสักประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับถ้า in line หรือต่ำกว่าคาดก็จะเป็นข่าวดีต่อฝั่งสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดนะครับคง rebound กลับขึ้นมาได้ใครรอซื้ออยู่ก็แนะนำว่าให้รอตัวเลขคืนนี้ก่อนถ้าออกมาดีก็ค่อยไปซื้อวันศุกร์นะครับก็ซื้อได้ทั้งหมดอ่ะตัวหุ้น growth หุ้น tech นะครับหุ้นโลกนะครับเก็บได้หมดทุกตัวเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ